และนี่คือสถานที่ที่เราจะทำการปรับทัศนียภาพ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าน้ำมีการเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ซึ่งเราสังเกตดีๆแล้วจะเห็นขยะ และเศษอาหารอยู่ในนั้นมากมาย
ค่ะและปัญหา การเน่าเสียของน้ำในคลองนะคะ ก็ยังส่งผลให้ทัศนียภาพของโรงเรียนเสื่อมโทรมทางนี้ยังส่งผลให้มีมลภาวะทางกลิ่น ซึ่งอาจทำให้เด็กขาดสมาธิในการเรียน และอาจมีโรคอื่นๆตามมา
จากการสอบถามอาจารย์ฝ่ายสถานที่พบว่าสาเหตุหลักของน้ำเน่าเสียมาจากน้ำที่ปล่อยออกมาจากเครื่องล้างจาน และยังรวมถึงเศษอาหารและขยะที่นักเรียนทิ้งลงไปอีกด้วย
และวิธีการแก้ไขที่เราได้วางแผนกันเอาไว้นะคะ คือก่อนแรกเราจะนำ EM ball นะคะ หรือนำน้ำ EM นะคะและใส่ลงไปในแหล่งน้ำนี้เพื่อปรับสภาพให้มีกลิ่นที่ดีขึ้นก่อน แล้วก็จะทำการอัดขุดลอกคูคลองนะคะ เพื่อนำสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่เอาออกนะคะ แล้วก็ปัญหาจากต้นเหตุที่เราพยายามศึกษาเรา ถ้าได้แล้วเราจะนำมาปรึกษาแก่ทางโรงเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ
นี่นะคะก็คือส่วนประกอบในการทำ EM ball นะคะ อย่างแรกเลยก็คือกากน้ำตาล อย่างที่สองหัวเชื้อจุลินทรีย์ อย่างที่สามเป็นรำละเอียดนะคะ แล้วก็ แกลบ แล้วก็มีดินทรายค่ะ และสุดท้ายคือน้ำบริสุทธิ์สะอาด หนึ่งถัง
นำส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันโดยแบ่งเป็นดินทราย1ส่วน แกลบ1ส่วน รำละเอียด2ส่วนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ EM หรือหัวเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหมด 10 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 1 แก้ว กากน้ำตาล 10 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 1 แก้ว แล้วก็น้ำประมาณน้ำ10 ลิตรค่ะ
ค่ะและนี่คือสภาพ EM ball นะคะ ที่ได้ทำไว้คราวก่อน เราจะนำ EM ball ที่ได้นะคะ มาโยนตามแหล่งน้ำนะคะ เพื่อปรับสภาพน้ำค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำการโยน EM ball ลงน้ำนะคะ เพื่อปรับสภาพน้ำที่เน่าเสียค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราโยน EM บอลลงไปแล้วนะคะ เราจะรอผล ของ EM ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ
และนี่คือคูน้ำที่ไหลมาจากบริเวณด้านหลังโรงอาหาร มาจนถึงบริเวณหลังห้องน้ำซึ่งสังเกตเห็นได้ว่ามีปริมาณของไขมัน เป็นจำนวนมาก และเศษขยะ รวมถึงยัง มีการปล่อยน้ำจาก ห้องน้ำซึ่งเป็นน้ำเสียลงมาต่ออย่างต่อเนื่อง
ค่ะ และนี่คือสภาพน้ำหลังจากที่เราได้ทำการขุดลอกคลองและเอาผักบุ้งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทำการราดน้ำ EM ลงไป